โครงการทุนพัฒนาศักยภาพสายอาชีพทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพ ผู้ขอรับทุนต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. เป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือนไม่เกิน 6,000 บาท เป็นผู้ด้อยโอกาสตามหลักเกณฑ์ที่กสศ.กำหนดและมีอายุไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์ 2. เป็นผู้ที่จะสำเร็จการศึกษา ปวช.หรือ ปวส.อนุปริญญาในปีการศึกษา 2563 หรือเป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับ ปวช.หรือ ปวส.อนุปริญญามาแล้วไม่เกิน 3 ปี 3.1 กรณีที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาปีการศึกษา 2563 ต้องเป็นมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม 5 ภาคการศึกษาสำหรับผู้จะสำเร็จการศึกษาระดับ ปวช.หรือ 3 ภาคการศึกษาสำหรับผู้จะสำเร็จการศึกษาระดับ ปวส.ไม่ต่ำกว่า 3.00 และมีผลการเรียนอยู่ในลำดับไม่เกิน20%บนของสาขาที่จบการศึกษาเมื่อเปรียบเทียบในชั้นเรียนเดียวกันของสถานศึกษา หรือในกรณีสาขาของนักศึกษามีจำนวนนักศึกษาน้อยกว่า 10 คน ต้องเป็นผู้มีผลการเรียนอยู่ในลำดับไม่เกิน30% 3.2 กรณีที่เป็นผู้ที่สำเร็จการศึกษามาแล้วไม่เกิน 3 ปีต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสมตลอดหลักสูตรไม่ต่ำกว่า 3.00 4. เป็นผู้มีประวัติดีเด่นมีสถานศึกษาที่สำเร็จการศึกษาหรือสถานประกอบการเป็นผู้รับรองหากมีผลงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีระดับชาติหรือระดับภาคจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ 5. เป็นผู้ที่กำลังจะเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี และได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี หลักสูตร 4 ปี หรือหลักสูตรต่อเนื่องหรือเทียบโอน ภาคปกติชั้นปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2564 ในสาขาดังต่อไปนี้ สาขาที่เป็นเป้าหมายหลักในการพัฒนาประเทศ ได้แก่อุตสาหกรรมที่มีศักยภาพ First S Curve อุตสาหกรรมอนาคต New S Curve สาขาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Science Technology Engineering Mathematics STEM และเทคโนโลยีดิจิทัล 6 เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี 7 เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำมีจิตสาธารณะและมีเจตคติที่ดีต่อสายอาชีพ แนวทางการสมัครรับสมัคร 1. ผู้ขอรับทุนสมัครด้วยตนเอง 2. สถานศึกษาที่จัดการเสนอรายชื่อนักศึกษาตามคุณสมบัติที่กำหนดโดยเสนอได้สาขาละไม่เกิน 5 คน โดยสามารถกรอกข้อมูลการสมัครและแนบเอกสารรายละเอียดผ่านทางระบบออนไลน์ได้ที่ www.ทุนพระกนิษฐา.com Register สมัครครั้งที่ 1 ได้ตั้งแต่วันที่ 15-30 เมษายน 2564 สมัครครั้งที่ 2 ภายในวันที่ 1-15 มิถุนายน 2564 สมัครครั้งที่ 3 ภายในวันที่ 1-15 สิงหาคม 2564